สวัสดีท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Voice Over สำหรับ Android นะครับเอาวันนี้นะครับผมก็จะไปตั้งค่านะฮะ ตั้งค่าทางสัมผัสหรือตั้งค่าสิ่งที่จำเป็นนะฮะ
การโทรข้อความโครมข้อความโทรศัพท์โครม อ่านจากเม อ่านพูดคำ การตั้งค่าการตั้งค่าการตั้งค่า สภาพอากาศ การตั้งเวอร์การตั้งค่าการอ่านออกการสวิตช์เปิดเขย่าเพื่อเริ่ม การตอบสนองอื่นๆการเสียงเตือน การสวิตช์เปิดใช้งานอยู่ การแตะสองครั้งเพื่อสลับ
วันนี้นะผมก็จะมาสำรวจการตั้งค่า Voice Over สำหรับ Android นะฮะ
การตั้งค่าเวอร์ชัน7 2 0 2 2 0 6 9 3 0 7 5 คำพูดส่วนหัว การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การพูดรายละเอียด การตั้งค่าการพูดรายละเอียด ใช้ proximity sensor proximity sensor ปิดเสียงพูด การสวิตช์เปิดใช้งานอยู่เขย่าเพื่อสวิตช์ปิด เปิด เขย่าเพื่อเริ่มต้นการอ่านอย่างต่อเนื่องปิดอยู่ การตอบสนองอื่นๆส่วนหัว สวิตช์เปิด การพูดรายละเอียด ใช้ คำพูดส่วนหัว การตั้งเวอร์ชัน7 การตั้งคำการใช้ proximity สวิตช์เปิดใช้งานเขย่าเพื่อเริ่มต้นการอ่านอย่างต่อเนื่องปิดอยู่ การแตะพูดรหัสผ่าน พูดรหัสผ่านเสมอ
อันนี้เราก็จำเป็นต้องเปิดนะเพราะว่า
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน สวิตช์เปิดใช้งานอยู่
ถ้าเราไม่เปิดมันก็จะไม่พูดนะ
การแตะสองครั้งเพื่อสลับ พูดสวิตช์ปิดใช้งานอยู่ เปิด การตอบสนองอื่นๆ การสั่นเตือน เปิด การสั่นเตือน ปิด
อันนี้ผมชอบปิดนะเพราะว่าโอ้โห มันจะได้เหมือน Voice Over จริงๆไงฮะ
สวิตช์ปิดใช้งานอยู่ เสียงเตือน สวิตช์เปิดใช้งาน ปิด ระดับสวิตช์เปิด ระดับความดังของเสียง การลดเสียงลดระดับความดังของเสียงเตือนเท่ากับระดับเสียงของสื่อ ระดับความเท่ากับ 75 เท่า การลดเสียง ลดระดับเสียงอื่นๆขณะพูด การแตะสวิตช์เปิดใช้งานอยู่ การแตะสองครั้งเพื่อสลับ
อันนี้ผมก็เปิดนะเพราะว่า เวลาผมเล่นเพลงใน YouTube ผมก็จะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า อันนี้ผมต้องจะเป็นต้องเปิดนะฮะ
การนำทางส่วนเลื่อนรายการสวิตช์เปิดเลื่อนรายการอัตโนมัติ การแตะ สวิตช์เปิดใช้งานอยู่
อันนี้
การแตะสองครั้งเพื่อสลับ
แล้วแต่ความชอบครับทุกคน
การเปิดใช้งานสวิตช์ปิดใช้แสดงเมนูตามบริสวิตช์เปิดใช้งานอยู่
ถ้าผมปิดแล้วครับ
การแตะสองครั้งเพื่อสลับ
ปั๊บผมลองวาดรูปตัว L ดู เลื่อนลงเลี้ยวขวา
ตัวควบคุมค่าเริ่มต้น แตะเพื่อสวิตช์สวิตช์รีหน้าจอ สวิตช์เปิด แตะเพื่อสมัคร สวิตช์ปิดใช้ เลื่อนรายการอัตโนมัติ การสวิตช์เปิด การเปิดใช้งานแบบสวิตช์แสดงเมนู เลื่อนรายการเปิด แสดงเมนูตามบริบทเป็นเปิด
อันนี้ผมเปิดนะฮะผมลองวาด เลื่อนลงเลี้ยวขวาดูฮะ
อ่านจากด้านบน อ่านจากสะกดคำสุดการตั้งค่าภาษาปุ่มยกเลิก ท่าทางแป้นพิมพ์ลัดแต่เพื่อสัมป้ายแป้นพิมพ์ลัดท่าทางสัมผัส
อันนี้ผมก็จะมาดู
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ท่าทางสัมผัสที่ผมได้ตั้งค่าเอาไว้นะฮะ
ปุ่มหาตำเลื่อนขึ้นการเลื่อนลงการตั้งเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นด้านบนและไปทางซ้าย เลื่อนไปทางขวาแล้วขึ้นแสดงตัวเลือกการแก้ไข
อันนี้
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เลื่อนไปทางขวาแล้วขึ้นที่จริงอันนี้เป็นมันจะเป็นไม่ได้กำหนดนะทุกคนแต่ว่าอันนี้ผมปรับเป็น ตัวเลือกการแก้ไขนะปรับดูอีกครับ
เลื่อนไปทางซ้ายแล้วลงแสดงการดำเนินการ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันนี้ก็ไม่ได้กำหนดเหมือนกันครับ มาทีแรกเขาก็ไม่ได้กำหนดนะฮะแล้วก็อันนี้ผมก็ปรับแต่งเป็นการดำเนินการฮะ
เลื่อนไปทางซ้ายทดลองแต่ด้านข้างเลื่อนไปทางซ้ายแล้วขึ้นแต่ด้านข้างครั้งเดียวทดลอง
ไอ้ท่าทางสัมผัสอื่นผม ไม่ได้ไปปรับนะฮะ ผมปรับแค่2ตัวนี้นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ครับจบการรีวิว Voice Over สำหรับ Android ครับสวัสดีครับ
ปุ่มหน้าหลัก สภาพอากาศ ตำแหน่งปัจจุบันอำเภอหน้ากลางอุณหภูมิปัจจุบัน24